งานช่วยกันเก็บงาน ก็เป็นโอกาสที่พวกเราได้ ได้สร้างบุญสร้างบารมีให้กับตนเอง นะ บางคนหลายๆคนก็ ใช้โอกาสอันนั้น ในการฝึกตัวเองนะ ที่จริงอยู่บ้านก็ได้ฝึกนะนะมีเครื่องฝึกเยอะอยู่หรอก แต่ ไปที่นั่นมันได้ฝึกต่อเนื่องหน่อยแล้วก็ได้เห็นตัวเองชัดเจนขึ้น ที่ชัดเจนขึ้นก็คือ เห็นว่ายังมีหลายอย่างที่เราจะต้องขัดนะ เพราะก็จะจบเจ็ดวันนี้ก็มีคนมาขัดใจเราเยอะ นะแต่อยู่ที่บ้านก็มีคนขัดใจเหมือนกันนะ แต่บางทีนี้ อยู่ที่บ้านใจมันก็ไม่ค่อยยอมนะ ยัง ยังจะเอาชนะกันอยู่ นะแต่พอไปอยู่ที่วัดก็เลย อยู่ใกล้พระมหาธาตุเจดีย์อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์อยู่ใกล้กับคน ที่ นุ่งขาวบ้างห่มเหลืองบ้าง ก็ทำให้ ทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจที่จะเอาชนะใจตัวเอง นะ การได้ เห็นตัวเอง แล้วก็ได้ฝึกฝนตนเองนั้นก็จะทำให้ นะทำให้ เราเข้มแข็งขึ้น นะ ที่เข้มแข็งขึ้นเพราะว่า โจทย์มันยากๆแล้วเราผ่านมันไปได้ นะ อ่า เราก็จะรู้สึกว่าเออถ้าเจออย่างนี้ก็ จิบจอยนิดๆหน่อยๆอ่ามันก็เลยไม่กระเพื่อมไม่กระเทือน นะ นั่นแหละ พระพุทธเจ้าท่านจึงบอก ประกาศในโอวาทปาติโมกข์ว่าขันติ ขันติปรมังตโปตีสิกขาตโปคือเครื่องเผาผลาญ เครื่องเผาผลาญกิเลส คือการเอาชนะกิเลสนี่จะต้องอาศัยขันติ ขันติคืออดทนแล้วก็อดกลั้น อดทนนี่ หลายคนนี้ต้องทนเหนื่อยนะ เหนื่อยกายบริการ อยู่ หน้ากระทะ เจ้า เจ้าบอยที่ขับรถท่านบอกว่าปีนี้ทำสถิติวันเดียวผัด สามสิบสองกระทะว่างั้น คือผัดมากเลย นะ เพราะฉะนั้นหลายคนก็มีงานมีหน้าที่ของตัวเอง นะ นะเราผ่านหนักๆอย่างนั้น นะทำกันทั้งวัน โดยรักษาจิตใจที่ไม่หงุดหงิดขุ่นมัว ก็จะทำให้ ทำให้เรา รู้กำลังของตนเองว่าเฮ้ย หนักๆอย่างนี้เราก็ทนได้นะ แต่พวกที่ยากหน่อยก็คืออดกลั้น อดกลั้นกับอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นอารมณ์ที่มันขัดใจ นะ หงุดหงิดขุ่นมัวเพราะเราจะต้องเจอ หลายวัย ตั้งแต่เด็กไปจนถึงคนแก่ นะหลายอาชีพ แต่ละอาชีพก็ มีศักดิ์ศรีของตนเองมานะ เป็นครูเป็นอาจารย์ก็มีเป็น หมอเป็นพยาบาลก็มีเป็นทหารเป็นตำรวจก็มี นะเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็น สารพัดเป็นเข้ามาแหละนะ แต่ละคนก็แบกศักดิ์ศรีของตัวเองมานะ เพราะฉะนั้นก็ เราฝ่ายบริการนี้ไปบริการไปทำงานนี้ โอ้จะต้องเข้าใจนะเข้าใจว่า เออ เราถือโอกาสนี้ในการ ฝึกตนเอง ฝึกขันติในความหมายของความอดกลั้น อดกลั้นไม่ไม่ให้อารมณ์ขุ่นมัวต่างๆนั้น มันมาทำให้เราต้อง ไปกระทบกระทั่งกับใครไปเบียดเบียนกับใคร ถ้าเราอดกลั้นได้โอ้นี่เก่ง นะ อดทนนี่ยังถือว่า ไม่เท่าไหร่แต่อดกลั้นนี่ เก่ง แล้วพอมาเรากลับมาบ้านนี้ โอ้ขนาดคนที่เราไม่รู้จักนะ เออ เด็กที่เราไม่รู้จักคุณยายที่เราไม่รู้จักนั้นเรายังอดกลั้นได้ขนาดนั้น กับคนที่บ้าน เราทำไมไม่ยอมอดกลั้น <laughs> นะอ่า อันนี้แหละกับเพื่อนที่ทำงานเราทำไมไม่ยอมอดกลั้น นะ กับลูกทำไมเราไม่อดกลั้น นะทำไมใจ ยังขุ่นยังมัว นะ อย่างนี้แหละมันได้ข้อเปรียบเทียบได้บทเรียน จิตเขาได้บทเรียน เอามาสอนตัวเอง เพราะนั้นถูกขัดใจเมื่อไรให้ถือว่าเป็นโอกาสที่จะขัดเกลา ตนเองนะ อ่า เพราะนั้นสติปัญญาจะต้อง มาทำงานนะ ไม่ขัดไม่ล้าง ทั้งกระทะทั้งหม้อนั้นจะไปทำอาหารให้คนอื่นเดี๋ยวเขาก็ท้องเสียเรากินเองก็ท้องเสีย นะ เราต้องขัดต้องล้าง นะให้มันสะอาดใจก็เหมือนกัน นะ จะ ทำอะไรให้มันดีขึ้นมาได้ ให้บริการให้คนที่ นะ คนที่บ้านนะนะอ่า โดยเฉพาะคนแก่นะ นะอายุแปดสิบอายุเก้าสิบ นะโอ้ อ่าบางทีก็เหมือนเด็กไปเหมือนกันนะอ่า กินแล้วก็ว่าตัวเองไม่ได้กินนะเอาของวางตรงนี้ ก็ ถามหาวางตรงไหน ถือโทรศัพท์อยู่ยัง หันหาโทรศัพท์เราอยู่ที่ไหน แว่นตาลืมได้ง่ายให้คนแก่ นั้นถ้าเข้าใจอย่างนั้นเราให้อภัยได้ใจเราก็สบาย นะ ดังนั้นท่านจึง ให้โอกาสเราได้ไปฝึกฝนตนเอง นะสร้างความดีให้กับตนเอง แล้วก็สร้างกำลังใจให้กับตนเอง ฝึกขันติความอดทนอดกลั้น แล้วก็ คำสอนของพระพุทธเจ้าในวันมาฆบูชาก็คือท่าน ท่านได้เห็นความสำคัญของจิต ให้ฝึกจิตของเราสัจจิตตปริโยทปนังที่ต่อท่อนกลางนะ อ่าวรรคสุดท้ายก็สัจจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานุสาสนังก็คือพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ยกว่าจิตนี่แหละ เป็นเรื่องที่สำคัญเราจะต้องรักษาจิตรักษาใจของเราให้สะอาดให้ผ่องใส นะ แม้สุดท้ายท่านบอกวิธีการหลายๆอย่าง อ่า อ่า ไม่ อนุปวาโดอนุปคาโต วาโดวาทะนี่นะ คือไม่กล่าวร้ายอย่าไปใช้ปากทำร้ายใคร อย่าไปใช้มือใช้เท้าทำร้ายใคร อ่า อ่า แล้วก็รู้จักอยู่ในที่อันสงบสงัด นะ อ่ารับประทาน อาหารพอประมาณ นะ เราเอาถ้วยเล็กๆมาให้นี้ อ่า ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันอร่อยนะ เออแต่เอาถ้วยใหญ่ๆมานี้ตักมาเต็มถ้วยนี้ เราจะรู้สึก เฮ้ยจะหมดหรือเปล่านี่ ก็ยังไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ถ้าไม่หมดก็เกรงใจเจ้าภาพนะอย่าไปเทนี่ขายหน้า เอาถ้วยเล็กๆมาดี เราตักไปเออถ้ามันอร่อยก็ตักสองครั้งก็ได้ นะนั่นนี่ เมื่อเช้าไปฉันที่ลพบุรีเมืองแห่ง อาหารนะมั้ง เขาก็แข่งกันเอาอาหารมาเยอะเลยนะ <laughs> อาหารเยอะมากทั้งอาหารทั้งผลไม้ทั้งของหวานสารพัด ก็ตักใส่บาตรไปอย่างนั้นแหละ แต่ฉันได้นิดเดียว นะตามกำลังธาตุขันธ์ของเรานั่นแหละ อายุปูนนี้แล้วมันฉันไม่ได้มากหรอก นะก็รู้จักประมาณในการบริโภค นะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย เกรงใจชาวบ้านต้องฉัน <laughs> ให้ได้ทุกอย่าง ก็ก็ไม่ไม่จำเป็นแต่ตักให้หน่อยนะ เพราะว่า คนยกมาก็จ้องอยู่เหมือนกันนะหลวงพ่อจะตักให้สักนิดไหมนะ ก็ต้องตักให้สักหน่อยนะแต่ฉันได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น นี่ เราก็เหมือนกันนั่นแหละนะไปงานเลี้ยงไปอะไรต่างๆที่ไหนก็ เอาแค่พอประมาณนะ อิ่มแล้วก็ตักให้เขาหน่อยนิดๆหน่อยๆก็พอประมาณ นะพอประมาณอย่าอย่าไปเกรงใจจน ท้องไส้เราไม่ดี นะ นั่นแหละรู้จักประมาณในการบริโภค สุดท้ายท่านก็บอกว่า จิตนั่นแหละเรื่องสำคัญ อธิจิตโต อธิจิตเตจะอาโยโค โยโคโยคะก็คือผู้ที่จะออกจากโลกออกจากวัฏสงสาร ต้องสร้างพลังให้กับจิต ให้จิตมีปัญญาให้จิตมีสติให้จิตมีสมาธิ นะ กำลังของจิตนี่ นะก็กำลังของศรัทธา กำลังของความเพียร นะศรัทธาวิริยะสติ สมาธิปัญญาเนี่ย สร้างกำลังอันนี้ขึ้นมา เพื่อจะเอาชนะกิเลสในจิตในใจของตนเองให้ได้ เอาชนะ ความไม่รู้ความเห็นผิดในจิตในใจได้ นั่นแหละทางที่จะไม่ต้องกลับมาเกิดอีกนะ น้องที่ปฏิวัติ ก็บอกว่าไม่อยากเกิดอีกว่างั้น ไม่อยากเกิดอีกก็ต้องนี่แหละสร้าง ตัวเกิดตัวพามาเกิดก็คือจิต จิตที่ยังยังโง่ยังหลงยังสงสัย สงสัยว่าอันนั้นเป็นของเราอันนี้ยังไม่ได้ทำอันนั้น จะดีอันนี้ฉันชอบอันนี้ฉันไม่ชอบ ถ้ายังสงสัยยังหวังอยู่มันก็ยังจะต้องกลับมาเกิด หมดความสงสัยเมื่อไหร่ก็คือ หมดสิ่งที่จะต้องมาค้นหาคำตอบ มันก็เลยไม่ต้องกลับมาอีก นั่นนั่นทางของจิตแต่ละดวง ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านมาสอนถ้าเราอยากจะ พ้นจากวัฏสงสารก็คือต้อง ทำวิชา ทำความรู้แจ้ง เห็นจริงให้มันเกิดขึ้นกับจิตกับใจของตนเอง ก็แสดงว่า ไม่ต้องมาเรียนอีกแล้ว หมดสงสัยก็ไม่ต้องมาเรียนมาเวียนมาเกิดอีก นะ นั่นคือคำสอนของพุทธเจ้าที่ประกาศ ในโอวาทปาติโมกข์ในวันมาฆบูชา หลายคนก็ไปหลายปีแล้วนะ ไปทำงานเหนื่อยแล้วก็นอน เลยไม่ค่อยได้ฟังเทศนะตามมาเทศให้ฟังที่นี่ นะ ตามมาเทศให้ฟังที่นี่บางทีก็สามปีสี่ปีห้าปีเจ็ดปีก็มีแล้วนะ อ่า ก็ ที่สงน้ำนี่ก็ แค่อุบาย ให้มาได้เจอกันเท่านั้นแหละนะที่จริงๆก็ ก่อนสงน้ำเราได้ฟังเทศน์ฟังธรรมได้ทำความเข้าใจว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือพระพุทธเจ้ายกย่องก็คือเรื่องของจิต นะ จิตเป็นใหญ่เป็นประธานจะบรรลุก็จิตนั่นแหละบรรลุ จะอิ่มก็จิตอิ่มจะฉลาดก็จิตฉลาด นะ เออ ฉลาดมารู้จักตัวเอง นะ ไป ร้องไม่ได้ไปอ่านดูเนื้อเพลงของ แอดคาราบาวทะเลใจ เออ เคยเคยอ่านเจอใช่ไหม มันได้ฟังแล้วด้วยใช่ไหม ค้นหามาตลอดนั่นแหละ จนแก่จนเฒ่าเนาะ ในที่สุดก็ต้อง มาตกลงกลางทะเลใจใช่ไหม อ่าแล้วสุดท้ายพักสุดท้ายก็หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุขใช่ไหม ดิ้นรนไขว่คว้าวิ่งไปสารพัดนะสุดขอบโลกขอบขอบฟ้าในที่สุดก็ต้อง มาหาตัวเองให้เจอ นะ และตอบคำถามตัวเองให้ได้ แต่จริงๆแล้ว ไอ้สิ่งที่หาสิ่งที่ได้สิ่งที่เป็นจริงๆแล้วก็ ไม่ได้อะไรไม่เป็นอะไร แม้แต่คนที่ บอกว่าได้ว่าเป็นก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้เป็นอะไร นะ ให้มันหายสงสัยแล้วเขาก็จะ ไปเป็นสุขนะคือไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เอานะพูดแค่นี้นะ
สาธุ